ว้าว มาเจอดงแบล็คเบอร์รี่ บนเขาหลังบ้านเห็นแล้ว ดู แต่มันกันน้อยเนี่ยเจ้า มันกันน้อย แบล็คเบอร์รี่อันนี้ถ้าราสเบอร์รี่มันมาเจจี้ ราสเบอร์รี่มันจะสีแดงแล้วแกนใหญ่ เนี่ย แบล็คเบอร์รี่เจ้าแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ปลาเนี่ยมันออกคนเดียวมันเนี่ย เนี่ย ของหลวงนั่นน่ะเปิ่นปลูกไว้แล้วมันก็ออกขยายของมันเอง มันเป็นเครือเนี่ย เนี่ยเจ็ดโมงแรงแล้วนะนี่นะ ก็เนี่ยเต็มแพทเต็มแพทเนี่ย พอแล้วมันแดงแล้วเนี่ย มันสุกอะ สุกแล้วเนี่ย แต่มันแก่นน้อย แต่ถ้าของปลานี่แป้งเด้อ ที่แป้งอย่างพวกเพราะมันเก็บยาก มันแก่นน้อย นะ แบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นน่ะ ให้ดู นะ